แบกเงินแสนเงินล้าน
แบกอันใดมา
ร้อยล้านพันล้านมาให้พี่น้อง
เอา
อ่า
พร้อมไป
ไม่
พร้อมหรือยัง
ไอ้ปองฟ้องได้มาแตาไสนั่นน่ะอย่าเฝ้าหลายได้มาแตาไสถามก่อน
เจ้ามาขายลอตเตอรี่บ่
ปู่สถานธรรมครับ
บ่
อ้าวหนึ่งสองสาม
สาธุ
สา
สาธุสาธุ
อ่า
สาธุ
เป็นตัวที่ชอบบ่บัด
ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
สามเก้า
สามเก้า ห้าแปดเจ็ดสามเก้าเด้อพี่น้อง
เอาขึ้นเลยจากปู่สถานธรรมมัน
อ่ะ
นั่นแหละ
ชัดไหมครับ ตัวหนังสือมันสีแดง
ชัดเจนไหม
สีแดงอาจจะจางหน่อยนะ
เอาอ่านไหมอ่านไหม
ห้าแปดเจ็ด
อืมออกจาก
เดี๋ยวรอก่อนนะครับท่านผู้ชม
สามเก้า
สามเก้า
อ่า
อันนี้คือตามนัดนะคะตามนัดวันที่สิบสอง
พ่อแม่ เออ
มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ปู่สถานธรรมนะคะ
พอแล้วครับ
ไม่ใช่เอานิดนึง
อืม
เอาเจ้าเบ้าวัน
เพิ่นเห็นไปละทั้งนี้
เอาไปเออ
ตายในแม่เว้ย
เออเขียนวันที่
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่ปู่นะคะให้มาตามนัดนะคะเป็นตัวนี้นะคะ ห้าแปดเจ็ด
สามเก้า
สองตัวสามเก้านะคะ
สาธุสาธ
สาธุสาธุสาธุ
ุ
เอาหันมาหา
อ่ะพี่น้อง
เว้าเว้าให้ได้ไหมล่ะ
ได้แล้วเนาะพี่น้องที่รอคอยนะครับจะได้
เว้า
ตามนั้นเนาะครับสำหรับที่นี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม
อันนั้นฝันได้
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม
เป็นความฝัน
ไอ้พ้องพ้องแบกเงิน
ไอ้กอง
นะ
ล้าน
ฟอง
แบกเงินแสนเงินล้าน
แบกอันใดมา
ร้อยล้านพันล้านมาให้พี่น้อง
เอา
อ่า
พร้อมไป
ไม่
พร้อมหรือยัง
ไอ้ปองพ้องได้มา
เจ้ามาขายลอตเตอรี่บ่
ฮะ
แตาไสนั่นน่ะอย่าเฝ้าหลายได้มาแตาไสถามก่อน
ปู่สถานธรรมครับ
บ่
นัดวันนี้แหละ
เอาหอยคอเลย
เอา
พร้อมไป
เด้อ
ยังเดี๋ยวถามก่อน
มันหนักเงินล้านนี่แหม่
โอ้มันหนักสิเอาขันหนักกัน
เออเอาพี่น้องเตรียมจด
เตรียมแคปหน้าจอค่ะพี่น้องค่ะปู่สถานธรรมเออ
เอาเอามองแคนออกนะคะ
บอกเอาเถอะเอา
เออฝันดี
ฝันดีเอาเลขฝันตัว
เออเลขฝัน
ฝันดี
นี้แม่
ว่า
โมเมนต์ไปขายลอตเตอรี่เด้อ
เอา
ปู่สถานธรรม
ครับเอาเงินแสนเงินล้านมาฝาก
เจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับ
หมุนเด้อพี่น้องเด้อ
มันขาดหยังครับมันขาดหยัง
เอาขาเอาหัวขึ้นโอ้ยหยังก่อเอาขาขึ้นบนเอาหัวลงใต้เพิ่นว่า
เออ
มันขาดหยังครับเนี่ย
ขาดสองตัว
ขาดสองตัว
เออเอาเอาบ่
สองตัว
ให้
เอาค่ะ
เอา
เอาเดี๋ยวไปก่อน
ให้เฮ็ดเอาได้หันละ
ไปสั่น
ฮะ
ให้เฮ็ดเอาได้หันน่ะ
เฮ็ดจังได๋ปูเฮ็ดถือ
เฮ็ดเอาในนี้
เฮ็ดแบบไหนครับ
ปูว่าเฮ็ดเอาในนี้
อ๋อ เอาไปจับคู่เอาสักตัวสองตัวน่ะยืดได้หันเอง
ตัวเดียวนะครับปู จะได้เขียน
เออบ่ต้องเขียนอยู่ได้หันน่ะสองตัวก็อยู่หันสามตัวก็อยู่หัน
บาสบาสลุกไป บาสลุกขึ้นไปเขียนสิบหก
เขียนเลยเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง
ฮะ
อืมเขียนไปเลยเอาเขียนเขียนเพิ่ม
เอาสีน้ำเงินให้หน่อยครับ
เออ
เอา
บัดนี้
เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง
สีน้ำเงินตัวใหญ่ๆ
ฟังเด้อบัดนี้อันหามื้อนั่นเดือนไหนละบัดนี้
ห้าหมื่น
สิบสองเมษาครับ
เมษาครับ
สิบสองเมษายนเดี๋ยวมันครบสามเดือนสิ
ครับ
ครับ สีน้ำเงินใส่ละ
เอาสีแดงบ่
เออ
บุกหูเราครบครบกันตามนั้นละปู
สีน้ำเงินน้ำมันต์การเอาไป
เอาเขียน
อ่าน้องบาสเขียน
เอาเขียนตัวใหญ่
เขียนวันที่ด้วยนะ
สองตัวตัดออกให้
เขียนวันที่ด้วย
เอาตัวใหญ่ๆเด้อ
นะคะอ่า
เขียนวันที่ให้หน่อย
เอาตัวไหนก่อน
เขียนเลยเจ็ดเก้า
เดี๋ยวแอดมิน แอดมินสี่สี่ไข่เด้อพี่น้องเด้อจ้า
มันกลับมาก็เป็นเก้าเจ็ด
เอ
เออ
อืม
อเก้าเจ็ดตัวน้อย
ให้เพิ่นกลับเอา
เออ
อย่า
เก้า
เอาวาง
ลืม
เก้าเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง อ่านั่นแหละ
อืม
เขียนสิบหกมีนาคมข้างบนให้ด้วยน้องบาส
จับ
เออ
อ่ะฝันดีสิบหก
น้องกับอ้ายได้พี่น้องเนี่ยกำลังเฮ็ดอีหยังเนี่ย
อ่าพี่กับน้อง
ไปทำมาหากิน
ทำมาหากินซอยกันทำมา
ช่วยกัน
พี่กับน้องช่วยกันทำมาหากิน
หากินพี่กับน้อง
วงกลมให้เก้าเจ็ด
วงกลมให้
วงกลมให้
เออ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดนะคะปู่
เออ
มาที่ถามอยู่ครับเมื่อกี้เนี่ย
บอก
เอาบงเลยบ่ได้ถามยากปูบอกแล้ว
ว่า
ผู้บอกว่าวงกลม
ผมถามคนที่ถามมาตัวไหนถูกโป๊ะจะว่านะ
วงกลมแล้ว
ตัวได้ทุก
วงกลมเก้าเจ็ด
ปูสั่งว่าให้วงกลมเก้า
เอาคัดตัวเลขกุฏิ
เออ
ท่านผู้ชม
เอา
หมดแล้ว
วงกลมก่อน
วงกลม
วงกลมเก้าเจ็ด
วงกลมสีแดงนะ
เอาสีแดงแดงก็ได้
ค่ะ
เอาวงกลมวงกลม
เอาสีแดงสีแดง
พี่น้องผมจะได้กลับกล้องโดน
แต่แต่ปูบอกว่าให้
กลมตัวไหนเก้าเจ็ด
วงเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านั่นแหละวงเลย
แต่ปูบอกว่าให้สั้นขาขึ้นข้างบน
เออ
สั้นขากับเป็นเจ็ดหกหนึ่งนะคะ
อ่า
เออไอ้ต่างมันคิดชอบเนาะ
เอา
อือว่านี่เอาพี่น้อง
เอา แคป
เบิ่งคักๆ
เร็วๆเก็บมาอะไรแล้ว
อย่าลืมสั้นขาด้วยค่ะเจ็ดเก้าหนึ่งเป็นเจ็ดหกหนึ่งนะคะ
นิมิตฝันโอสถานธรรม
อ่ะตัวเลขนะคะท่านผู้ชมนะคะ
ถ้าเอาไปตัดออกก็เป็นเจ็ดหกหกเจ็ด
อาแคปหน้าจอพี่น้องด้วยน้ำ
อ่าพี่น้องเอฟซี
หกหนึ่งหนึ่งหก
กันทั่วประเทศเด้
มาเปิด
อ่า
อค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะ
กล้องให้นะ
พี่น้อง เอฟ ซีพิจารณาเอาเนาะจ้ะเนาะ
เปิดกล้องเลย
เป็นแนวทางของปู่สถานธรรมนะครับ
ตัวเลขแนวทาง
เบิ่งเกาะอยู่นะเบิ่งนะครับเป็น
ผมเลขฝันนะครับ
ใครเข้ามาแคปหน้าจอ
แนวทางเลยครับเด้อ
บอก
นะคะ
กลับไปพี่น้องเอ้ยหนัก
แห้งๆนะ
ของปู่สถาน
ขึ้นล่าง
ครับ
ธรรมเป็นเลขฝันนะคะฝันดีนะคะ
เปิดของให้เปิดกล้องเลยเปิดไป
งวดวันที่สิบหก มีนาคม พศ สองพันห้าร้อย
ได้หรอครับผมจะเอาไปวาง
การนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เก้า เก้า วงกลมไว้ตัวที่
ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ
เป็นเจ็ดเก้านะคะท่านผู้ชม
เอา
คิดถึงประว่ากันเด้อพี่น้องให้เป็นเพียงแนวทางนะครับ
เพียงแนวทางเท่านั้นนะ
ไอ้
ครับ
คะ
อันนี้เลขฝันเนาะ
ลูกชายมันเรายกนี่ลูก
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่รู้จะเข้าจะหลุดนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ออกแรงจริงๆ เอาไว้นี่ละเอาไว้นี่ไว้นี่ตั้งโต๊ะเออ
ทางช่องก็ทุกช่องนะครับนำเสนอให้เป็น
เอาละ
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
เรียบร้อยไปครับ
อ้าวโอเคครับพระเอก
มันโดนครับพี่น้อง
พระเอกเริ่มจะดักแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับตัด
ปวดแขนแล้วครับ
โอเคค่ะ
มาให้ก็เจ็ดเก้าหนึ่งเก้านะครับผมอ่ะ
ไปกันนะครับ ไปอยากได้กันที่นี่เด้อครับพี่น้องมาเอา
เพิ่นว่าเพิ่นแบกเงินล้านมาให้พี่น้อง
เอาเอาทูบนี่ขึ้นมานี่นะ
ได้แล้ว
วัฏโกสิริวัฏโกพลวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโทกาสัพพิปัตวะอเนกาอันตรายปิวินาศสันตุจเตชะสาชัยยสิทธิธนังลาพังโสติปะยังทุกขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุติจยาสวาสตวาสาจะอายุจะชีวเศรษฐีภวันตุเต บุญรักษาบุญรักษาบุญรักษา อ้าวเฮงเฮงปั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 งจากเงินร้อยก็ขอให้เป็นเงินพันจากเงินพันก็ขอให้เป็นเงินหมื่นจากหมื่นก็ขอให้เป็นแสนแสนถึงล้าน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 นะอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ
สาธุสา
บุญรักษา
นะคะนี่คือ ปู่กำลังสร้างอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมแอดทายให้เบิ้งนะคะ ว่าปู่กำลังสร้างนะคะ เดี๋ยวตัวเลขสรุปตัวเลขแล้วนะคะ เน้นๆให้แล้วนะคะ อ่ะเน้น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 โอเคนี่นะคะ ให้น้องๆจับให้ นี่นะคะ เป็นความฝันนะคะ ซองห้าหมื่นต้องรอวันที่สิบสองมีนาบอกค่ะพี่
เมษา
อ๋อสิบสิบสองเมษาเนาะ อ่า
สิบสองมีนาเมื่อวานนี้แล้ว
มือนี้
วันนี้
<laughs>
วันนี้ได้เลขฝันนะครับ
อ่าเป็นความฝันแล้วก็ห้าแปดเจ็ดกับสามเก้าเป็นเลขของ องค์ปู่นะคะ เพิ่นมาซอยนะคะเพิ่นสายยานพญานาคเพิ่นมาแคนไห่นะคะ
สายยานพญานาค
ที่สถานธรรมพรหมปัญโยก็ออกจากปู่สถานธรรมนะคะ เพราะว่าปู่อนุญาตให้ออกนะคะ แล้วก็เป็นความฝันปู่เม็ดเดียวเจ็ดเก้าหนึ่งนะคะเจ็ดเก้าหนึ่ง นะคะ ที่ปู่ให้นะคะแต่ปู่ก็ย้ำเสมอว่าอย่าลืมห้อยขานะคะ ห้อยหัวลงมาเนาะค่ะ ก็จะเป็นเจ็ดหกหนึ่งนะคะ เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม อ่ะ น้องๆขอบคุณมากๆจ้านะ
ขอบคุณค่ะ
อ่า